สวัสดีครับ ใครมีบ่อดินลึกๆบ้างครับ บ่อนี้ลึกมากเลยครับ อันนี้ขนาดเป็นฤดูแล้งตอนน้ำลดนะครับ น้ำยังลึกประมาณเมตรครึ่งครับ เมตรครึ่งถึงสองเมตรครับ เพราะว่าผมยืนไม่ถึงครับตอนนี้ สแลนคุมตลิ่งไว้ครับ เวลาน้ำเซาะจะได้ไม่พังครับ พาทุกท่านชมบัวในบ่อน้ำธรรมชาติกันนะครับ สวัส สวัสดีครับพี่ต่อย ตื่นแล้วเหรอครับ ปกติเห็นพี่ต่อยไม่เคยมาทันไลฟ์สดเลยนะครับ วันนี้เหลือเชื่อพี่ต่อยจะตื่นเร็วนะครับ บ่อน้ำธรรมชาติที่มีความลึกมากๆ ก็สามารถปลูกบัวได้นะครับ แถมปลูกได้สวยมากๆด้วยนะครับ เพราะว่าบัวหลายๆสายพันธุ์ น้ำตื้นจะไม่สวยครับ สายพันธุ์นี้ชอบน้ำที่ลึกมากๆครับ น้ำยิ่งลึก ดอกยิ่งใหญ่ครับใบใหญ่พอๆกับบัวกระด้งเลยนะครับ แต่อันนี้ผมเพิ่งปลูกได้ประมาณ สองสาม เดือนครับ เขายังโตไม่เต็มที่นะครับ ใบใหญ่พอๆกับบัวกระด้ง แต่ว่ามีลวดลายและก็สีสันนะครับ ชวนมอง ชวนมองต่างจากบัวกระด้งไปคนละอย่างครับในบ่อนี้ปลาเยอะมากๆเลยครับ ปลาเป็นอุปสรรคสำคัญของการปลูกบัวนะครับ ถ้าปลูกบัวใหม่ๆ ต้นไม่มาก แต่ถ้ามีปลาเยอะ อาจจะปลูกไม่ไหวนะครับ ต้องใช้ มุ้งเขียว กั้นจากตลิ่งออกมาประมาณสัก เมตรครึ่งครับ หมกกับดิน ไม่งั้นปลากินบัวหมดแน่นอนเลยครับ เดี๋ยวพาเที่ยวชม รอบๆนะ ดาบลึก ใส่บัวพันขาครับ ตัวจัมโบ้เอง สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ น้ำลึกมากๆเลยนะครับ อยากไปเที่ยว จังครับ สวัสดีครับสายชน เห็นนาย ขับรถไปสนีแล้วผมก็ เห็นในโพสต์ที่ไรผมก็เข้าไปกดไลค์คอมเมนต์ทุกเที่ยวเลยครับ ตอนนี้ไม่ได้ไปคนเดียวแล้วเนาะ หมายก่อนเห็นมากับลูกตอนนี้ มีแฟนไปด้วย เหนื่อยเลยครับ อันนี้เป็นร่องรอยของบัวที่โดนปลากินครับ ปลาไม่มีตัวใหญ่เลยนะครับ เป็นปลาที่มันเข้าเวลาเปิดน้ำเข้าน้ำออก ธรรมชาตินะครับ มันเข้ามาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ เป็นพวกปลาตะเพียน ปลาสร้อย ตัวประมาณเท่านิ้วเองครับ เท่านิ้วชี้นิ้วโป้ง มันกินบัวระเบิดแล้วก็ตอดคนระเบิดเลยครับ ถ้าบัวไม่เยอะ อยู่ไม่ได้ครับ โดนปลากินหมด สวยฟินไหมครับ ไม่หนาวเลยครับ สวัสดีครับสายชน ขับรถดีๆนะครับ เดินทางปลอดภัยนะ ว่างๆผ่านมาก็แวะเที่ยวได้นะครับ คิดถึงเสมอเลยครับ มีหลายๆท่าน ต้องการบัวไซส์ใหญ่ไปปลูกใน ในบ่อที่น้ำลึกเลยไปถึงไม่ต้องรอครับ ไปปุ๊บสวยเลย ก็ต้องเอาบัวไซส์นี้ไปนะครับ หรือว่า ไม่ต้องการโชว์เลย รอได้สัก สี่เดือน ห้าเดือนอะไรเงี้ยครับ ก็ เอาต้นเล็กๆไปได้นะครับ สวัสดีค่ะ สวยจัง ขอบคุณครับ มีโอกาสก็ มาเที่ยวได้นะครับ ศัตรูที่สำคัญของบัวนะครับ บัวไม่ใช่ว่า ปลูกไปแล้ว ปลูกเลย ไม่ใช่นะครับ มันจะมีศัตรูสำคัญนะครับ จะสังเกตได้ยังไงว่า เราเจอปัญหาศัตรูพืชแล้วก็คือ เดี๋ยวผมจะให้มองชัดๆนะครับ ใครคิดว่า อยากปลูกบัวมีบ่ออยู่ จะจะซื้อบัวไปปลูก อันนั้นก็ทำได้นะครับ แต่ปลูกแล้วลืมไม่ได้นะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นช่วงต่อของใบ ใบมันจะติดกันเลยครับ แมลงศัตรูพืชมีอยู่ชนิดเดียวเลยครับ ที่เด่นๆแล้วก็ร้ายกาจนะครับ ชื่อว่าหนอนพับใบครับ เดี๋ยวผมจะหาตัวให้ดูนะครับ ตัวมันจะประมาณยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ มีขน มีขนที่ตัวชอบซุกอยู่ใต้ ใต้ส่วนของใบบัวที่ขาดขาดเนี่ยครับ แหว่งๆอย่างเงี้ย เนี่ยครับ อันนี้ตัวเขา ถ้าเห็นต้องหาวิธีกำจัดครับ จะเป็นสารเคมีฆ่าแมลงก็ดี หรือว่าสารเคมีชีวภาพก็ดีนะครับ แล้วแต่เลยครับ แต่ว่าปล่อยไว้ ปล่อยไว้ไม่น่าจะได้ครับ แต่จัมโบ้ชอบปล่อย <laughs> คือถ้าไม่หนักจริงๆก็ ก็ไม่นั่นครับ แต่ถ้าในอ่างมันจะระบาดได้เร็วครับ สังเกตว่าใบอ่อนๆ ถ้ามันยังกินมาไม่ถึงใบอ่อน มันกินใบเก่าๆ ใบเก่าๆเหลืองๆแก่ๆเงี้ย ก็ปล่อยให้มันกินไปก่อนครับ แต่ถ้ามันเริ่มลุกลามจนกินมาถึง ยอดอะไรเงี้ย นั้นก็ ต้องกำจัดครับ วิธีใช้สารเคมีควรใช้เป็นเวลาเย็นนะครับ เพราะว่าเวลาเช้า เวลากลางวัน เวลาเที่ยงอ่ะ ถ้าเราใช้สารเคมีจะเป็นชีวภาพก็ดี ไม่ชีวภาพก็ดี มันจะโดนพวกแมลงผสมเกสรดอกไม้ผึ้งชันโรงอะไรพวกนี้ครับ ทำให้เราฆ่าชีวิตโดย โดยไม่จำเป็นครับ ทำให้เราทำบาปข้อหนึ่งปาณาติบาต โดยไม่จำเป็นนะครับ หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงนะครับ นิดๆหน่อยๆเพื่อชีวิตที่ดีนะครับ ขอบคุณทุกทุกท่านที่รับชมนะครับ ใครที่รับชมอยู่ ทักทายหน่อยครับ ใครฉีดโควิดแล้วบ้างครับ จัมโบ้ทำตัวไม่ถูกเลยนะครับว่าจะฉีดดีหรือไม่ฉีดดี ลงชื่อไว้ครับ แม่ดูข่าวทุกวันเลย มีคนเสียชีวิตบ้าง มีคนเดินไม่ได้บ้างเนี่ยครับ แม่บอกไม่อยากฉีดอีกแล้วครับ <laughs> ปลากินครับอันนี้ หมดเลยครับ บางทีเอาบัวใหม่ๆ บัวสวยๆมาปลูกไว้ เล่นเหลือแต่ก้านหมดเลยครับ ขนาดปลาตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ปลาตัวเล็กๆนี่ร้ายกว่าตัวใหญ่ๆอีกนะครับ วิธี ใครอยากรู้บ้างครับว่าบ่อที่ปลาเยอะๆ บ่อที่มีลูกปลาเยอะๆ วิธีกำจัดทำยังไง จัมโบ้มีวิธีกำจัดปลาในบ่อนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะกล้าทำกันหรือเปล่านะครับ กลัวครับ ไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณ ทุกๆท่านเลยที่รับชมนะครับ วิธีกำจัดปลาตัวเล็กก็คือ เอาปลากินเนื้อมาปล่อยครับ เช่นกระพงขาว อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าลงว่ายน้ำทุกวันอย่างเงี้ย กลัวมันมาตอด โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ มีข้อสงสัยประการใดสอบถามได้ทางข้อความนะครับ อย่าโทรนะครับ จัมโบ้ไม่ชอบการโทรเลยครับ เพราะบางที จัมโบ้ติดแขกอยู่ แล้วต้องรับโทรศัพท์ก่อนเงี้ย มัน จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ติดแขกหรอกครับ ส่วนใหญ่นอนอยู่ครับ ครับ สวัสดีนะครับ เราพบกันใหม่ครับ ทุกๆท่านครับ